สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันภัทรนันท์ ปึกทรัพย์อนันต์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง CITIZEN Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวนะคะ การได้มีธุรกิจเป็นของตนเองคงเป็นความฝันของคนรุ่นใหม่หลายๆท่านนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีคนรุ่นใหม่บางท่านได้เดินตามความฝันนี้ไปจนได้มีแบรนด์สินค้าเป็นของตนเองตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ พวกเขามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร และพวกเขาได้รับอะไรจากการทำธุรกิจนี้ ร่วมกันหาคำตอบกับนักข่าวพลเมือง CITIZEN Reporter ค่ะ
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าในปัจจุบันมีนักธุรกิจจำนวนมากที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย และถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันอยากจะมีธุรกิจส่วนตัว หลายคนมีไอเดียแปลกใหม่จนสามารถสร้างธุรกิจที่สร้างสรรค์ เกิดเป็นแบรนด์สินค้า และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของกิจการ
จริงๆแรงบันดาลใจมันมาจากความชอบมากกว่าค่ะว่าเราชอบ ของชิ้นนี้ชอบใส่เองด้วยเราก็เลยอ่ะเริ่มจากพอเราชอบแล้วเราลองซื้อมาใส่แล้วคนอื่นก็ถามว่า มันมันซื้อที่ไหนหรือว่ามันอะไรยังไงเราก็เลยเริ่มคิดว่าเราเอาตัวนี้ทำแหวนแบบที่เป็นของเราขึ้นมาขายดีกว่า
อ๋อ ก็พอดีเรียนจบด้านแฟชั่นมาค่ะ ก็เคยได้ไปทำงานพวกกองนางสาวไทยทำเสื้อผ้าอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า ทำไมเราไม่ลองทำเองดู ก็เลยหยิบจับไอ้สิ่งที่ชอบเนี่ยค่ะมาลองทำขายเล็กๆน้อยๆก่อน
คือผมว่าทุกคนมีความฝันอยู่แล้วนะทุกคนต้องมีความฝันอยู่แล้วว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็เป็นช่วงที่ ช่วงนี้วัยรุ่นมาทำเยอะเพราะว่ามันมันเหมือนมีโอกาสได้ลองกันตลาดมันก็เปิดด้วยมีอะไรหลายๆอย่างรองรับ
แล้วคิดว่าเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะมันมีผลต่อธุรกิจเราไหม
จริงๆเศรษฐกิจมีผลนะคะแต่ว่าการขายอะถ้าเราอย่างของที่ร้านนะคะคือเราไม่ได้ขายแพงมากคือถ้าพวกแหวนตัวเรือนแบบเนี้ยแล้วแบบมันราคาสูงเกินไปอะมันก็จะออกยากแต่คือเราก็ทำ ปริมาณเอ้ยหมายถึงว่าทำคุณภาพมันให้มันสมกับราคาคือคนก็เลยรู้สึกว่ามันถูกแล้วก็จับซื้อได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการทำธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่เพียงแค่ผลกำไรเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่และความสุข รวมถึงความสบายใจในการทำงาน เพราะพวกเขาได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
เหมือนเราได้มาเรียนรู้การทำธุรกิจจริงๆครับผมคือเรามองจากในมุมมองของคนซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่มีทางรู้ว่าเบื้องหลังจริงๆยังไงการออกแบบหรือการอะไรเงี้ยครับ
เหมือนเราก็มีความสุขเวลาที่เราได้ทำงานตรงนี้เวลาที่เราได้มาขายของคือมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแล้วเราก็จะเต็มที่กับสิ่งที่ที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะค่ะมันต้องแบบมีอะไรบ้าง
ผมว่าเรื่อง หนึ่งก็เรื่องใจนะสำคัญใจในการทำงานเพราะว่า พอทำเองแล้วปุ๊บมันต้องทำทุกอย่างเองอะทุกทั้งระบบเลยอะครับตั้งแต่การผลิตออกแบบทุกอย่างวิ่งงานอะไรเงี้ยสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง connection อะไรเงี้ยครับก็พยายาม ถ้าเกิดเป็นคนที่จะทำธุรกิจใหม่ก็ควรจะหา connection เยอะๆ
จริงๆอายุไม่มีผลนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่เราเริ่มได้เร็วเราก็นำคนอื่นจริงๆค่ะอันนี้มันแบบว่าอยู่ที่โอกาสด้วยแบบถ้าเราจับทางได้ถูกเร็วอะมันก็ทำให้เราแบบ ไปได้ไกลกว่าคนอื่นเริ่มเร็วก็ชนะคนอื่นค่ะ
อายุไม่ได้เป็นข้อจำกัดในการทำธุรกิจ ขอแค่มีความพยายาม ความกล้า และรู้จักพัฒนาตัวเอง เพียงเท่านี้เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน
ความฝันที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองจะเป็นจริงได้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามและโอกาสที่ได้รับนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ โดยแชร์มุมมองและเรื่องราวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ